คุณพ่ออวดคลิปลูกสาวน้องเอลิเซียอายุได้ สิบหก วันน่ารักจ้ำม่ำมาก น้องเอลิเซียลูกสาวของแพทริเซียและโน้ตวิเศษนั้น ที่คุณแม่ได้เพิ่งคลอดมา ขึ้นแท่นขวัญใจของบรรดาแฟนคลับและคนรักเด็กไปแล้ว ล่าสุดนั้นคุณพ่อโน้ตวิเศษได้โพสต์คลิปของลูกสาวตัวน้อยน้องเอลิเซีย พร้อมได้เขียนแคปชั่นว่า สิบหก วันแล้ว เป็นภาพที่คุณแม่กำลังประคองน้องเอลิเซีย เผยให้เห็นความน่ารักน่าเอ็นดู และแก้มน่ารักจ้ำม่ำมาก หลังจากที่คุณพ่อได้โพสต์คลิปออกไปนั้น เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์ในความน่ารัก และจ้ำม่ำของน้องเอลิเซีย